บัดนี้เป็นครั้งที่ หนึ่งร้อยสาม ตรงกับวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ข้าพเจ้านาย sermsuk kaewken ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจารยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพดาเจ้าทั้งหลาย โปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้า เป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทสวดมหาการุณโกนาโถติอาทิกาคาถา Mahākāruṇiko nātho atthāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho sukhāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā.
บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสูตัง เอกังสมยังภควาสักเกสุวรติกเปวสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเขนะสัทธิงปัจจมเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโรกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสานิปริตาหนติภควันตังทัสนายาภิกขุสังคัญจะอัตโคจนังสุทธาสาธิกรังเทวนังเอตตะโหสีอยังโคภควาสักเกสุวรติกเปวสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเขนะสัทธิงปัจจมเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสหิจโรกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสานิปริตาหนติภควันตังทัสนายาภิกขุสังคัญจายานุนามายามปิเยนะภควเตหุสังกมยมะสังกมิตวาภควโตปัญเจก สันติเกปัญเจกคาถาปัสยมาติ อัตโคตาเทวตาเสยยถาปีนาวประวาปุริโสสัมมัญจิตังวาพาหังปสารยะปชาริตังวาพาหังสมิเชยะเอวะมีวาสุทาวาเสสุเทเวสุอันตริตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุ อัตโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวตังเอกามันตังอาทังสุเอกามันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสีมาสมโยปราสมิงเทวกยาสมัคคตาอาคาตัมหาอิมังธรรมยังทักขิตาวะสังคันติ อัตโคปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสีตตาภิหุสมาทังชูจิตตังอัตโนอุญโชกังสุสาราทิวาเนตังเคตวาอินทิยานิลักขติปันติตาติ อัตโคปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสีเจตวาคีนังเจตวาบริคังอินทาคีนังวหาจมาเมชาเตจรันติสุทาวิมาราจุขุมตาสุทันตาสุสุนาคาติอัตโคปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสีเยเกสิพุรสรณคตาเส นาเตกมิสันติอบายาภูมิงอายมนุสังเทหังเทวกยังปเรสันติติอัตโคภควาภิกขุอามันเตสีเยปุเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสนิปริตาหนติตถาตังทัสนายาภิกขุสังคัญจาเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัทนังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสปิพตนังเอตระมะเยวะเทวตาสนิตตาอเหสุงเสยยาธาปีไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสสันติ อนาคตมัตตานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสปิขตนังเอตระมะเยวะเทวตาสนิปริตาภวิสสันติเสยยะธาปีไมหังเอตระหิอาจิคิสามิภิกขเวเทวังนามามิกิติสมิภิกขเวเทวขยนังนามามิเทสิสามิภิกขเวเทวขยนังนามามิตังสุนัฐาสังมนาสิกโรธาภาสิสามิติเอวัมพันติโคเตภิกขุภควโตปัญจโสสุภวะเอตทะโวจา สีโลกมนุกัสสามิยถาภุมาจยสิตายสิตาคิริคาพรังปหิตาตาสมาหิตาปุทูสีหาวะสันตินารมหาสาปิสัมปุโนโอทาตมนัสสาสุทาเวทสัมมานาวิราปิญโยปัจเตยตวาวานิกาปิรัตเวตาโตมัญญิสทาสวเกสสเรตเต เทวากายาภิกันตาเตวิชราภิกขโวเตจะอตมะกรุงสุตวาพุทธาสาสนังเตสัมปตรุยนังอนุสาสมัทนังอภิเกสตามาตะคุงสาสังสตริงสตังเอเกสาสนังบุญสาธมาตะคุงอภิเกนันธมาตะคุงทิสาสภาพุทธาอหุงตันจะสาพังอภิญญายาวกิตวานาจักขุมาตโตวจิสทธาสวเกสัสเนตเตเทวากายาภิกันตาเตวิชราภิกขโวเยโวหังกิริสมิกินะอินุปัสโสสัตตาสหัสสาวยคาภุมมากาปิโลตวา อิทิมโตโชติมโตวันนาโตยาสัสสิโนโมทามานาอภิกมุงพีโคนังสมติวนัง สาสหัสสาเหมะวทายคาตวนิโนอิทิมโตโชติมโตวันนาโตยาสัสสิโนโมทามานาอภิกมุงพีโคนังสมติวนัง สาตาคิราติสหัสสายคาตวนิโนอิทิมโตโชติมโตวันนาโตยาสัสสิโนโมทามานาอภิกมุงพีโคนังสมติวนัง อิเจเตโสตัสสายคาตวนิโนอิทิมโตโชติมโต วันนาวโตยาสัสสิโนโมทามานาอภิกมุงพีคูนังสมติวนัง เวสสามิตาปัญจสตายคาตวนิโน อิทธิมันโตชูติมันโตวันนาวโตยาสัสสิโน โมทามานาอภิกมุงพีคูนังสมติวนังคุพิโลราเชโกเวภูรสานเวสนังปีนังสตะสาสังยาคารมราสติคุพิโลราเชโกโสปกาสมิติงวนัง ปุริมันจาทิสังราชาทตารโทปัสสสติขันธปานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสาภาโวอินทามานามหาภราอิทิมโตโชติมโตวันนาโตยาสัสสิโนโมทามานาอภิกมุงพีคูนังสมติงวนัง ทากีนันจาทิสังราชาวิรุณโหตปัสสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายาสัสสิโสปุตตาปิตัสสาภาโวอินทามานามหาภรา อิทิมโตโชติมโตวันนาโตยาสัสสิโนโมทามานาอภิกมุงพีคูนังสมติงวนัง ภจิมันจาทิสังราชาวิรุณปโคปัสสสตินาคานังอธิปติมหาราชายาสัสสิโสปุตตาปิตัสสาภาโวอินทามานามหาภราอิทิมโตโชติมโตวันนาโตยาสัสสิโนโมทามานาอภิกมุงพีคูนังสมติวนัง อุตตรัญจาทิสังราชากุเวโรตปัสสสตินาคานังอธิปติมหาราชายาสัสสิโสปุตตาปิตัสสาภาโวอินทามานามหาภราอิทิมโตโชติมโตวันนาโตยาสัสสิโนโมทามานาอภิกมุงพีคูนังสมติวนัง ปุริมาทิสังทตารัโคทักขิเนนาวิรุณโคปัจฉิเมนาวิรูปโคกุเวโรอุตรังทิสังจัตตารโตเตมหาราชาสัมมันตาจโรทิสาทัตตมนาอัทังสุวเนกาปิโรตเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจานิยาสทามายากุเคนตุเวเทนตุวิภูจาวิภูโทสหะจันทโนกามาเสโทจากินโนมันทุนิมันทุจาปานาโทโอปะมัญโยจะเทวสุโตจะมาตริจิตตะเสโนจะคันทัพโพนาโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสีโขเจวาจิมพุทธัสสะเอเตจันเจจราชโนคันธปาสาราสุภิ <coughs> โมทามานาอภิกมุงภิกขุนังสมติวนังอัฏฐคูนาปสานาคาเวสสัจกากัมพัตยอาคูปยคาหัสหายาติปิยามุนาทาตารัตถาจะอาคูนาคายาสัสสิโนเอลาวโนมหานโคสภกาสมิติงวนัง เยนะคาราเสสหารติทิปติชาปกีวิจักคูเวหายาสติวรสปัตตาจิตาสวนะอิติเตสนามัง อภัจจทานาคารมัสสิสุวรรณโตเคมากาสีพุทโธสันหาหิวจาหิพยันตานาคาสุวรรณสนกูพุทธังชีตาปะเทนะสวรังอสัตติตาปัตตโลวัสวัสเสเตอิทิมันโตยาสัสสิโนการากาชามหาปิสมาอสุราทรเวคสาเวปาจิตติสุจิติจามหาราโทนโมจีสหัสสะปริปุตตานังสาพีเวโรจนามกาสริปริงเสนังราหุทภาคมุงสุโยธานีภัทันเตภิกขุนังสมติวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาสุโมจยสาสหะเมตตากุณกายิกาอาคูเทวายาสัสสิโนทาเสเททัสทากายาสาเพตวนิโนอิทิมโตชูติมโตวันนาโตยาสัสสิโนโมทามานาอภิกมุงพีคูนังสมติวนัง เวนทุจะเทวาสริจะอาจมาจุเทยมาจันทสุปริสาเทวาจันทคูปรกิตาสุยสุปริสาเทวาสุยมคูปรกิตานักขติปรกิตวาอาคูมนวากาวัสนงวัสโสเสโทสกุปคาปรินตโททาเสเททัสทากายาสาเพตวนิโนอิทิมโตชูติมโตวันนาโตยาสัสสิโนโมทามานาอภิกมุงพีคูนังสมติวนัง อัฏฐาคูสาคูเทวาจักมาริวะอริตกาจโรราชยาอุมาบกาสิโนวรุณาสาธรรมจะอยุธาจะเนสกาสุระยะรุจิราอาคูอาคูวาสเนสิโนทาเสเททัสทากายาสาเพตวนิโนอิทิมโตชูติมโตวันนาโตยาสัสสิโนโมทามานาอภิกมุงพีคูนังสมติวนัง สมนามหาสมนามานุสามาสุตมาอิทาสุอาคูอาคูมโนจิกาอัฏฐาคูหรโยเทวาเยตวาสิโนปะรคามหาปะรคาอาคูเทวายาสาสิโนทาเสเททัสทากายาสาเพตวนิโนอิทิมโตชูติมโตวันนาโตยาสัสสิโนโมทามานาอภิกมุงพีคูนังสมติวนัง สุกากดุมหะระอาคูเวคสาสหะโอทาตะไคห้าปาโมคาอาคูเทวาวิจักขนาสทามัตตาหราชามิสกาจยสิโน <coughs> ทะเลขังอาคาปชินโนยสาอภิวัสติทาเสเททัสทากายาสาเพตวันนิโนอิทิมโตชูติมโตวันนาโตยาสัสสิโนโมทามานาอภิกมุงพีคูนังสมติวนัง เคมดาดุสิตายามากัตกาเจสิโนสพิตการามาเชทาจุนิมาจัสวานิมัติโนอาคูทาคูปรินิมิตาทาเสเททัสทากายาสาเพตวันนิโนอิทิมโตชูติมโตวันนาโตยาสัสสิโนโมทามานาอภิกมุงพีคูนังสมติวนัง สัทเทเทเทวะดีกายาสาเพตวนิโน นาวันวะเยนะอยุงเยเตสตาสหะพุทธาจาติมัคคิทังอุคติมาสวังทักขิโมคตลังนาคังจะทักศิลาสิตังสุพรหมาปรมัตโตจัปตะอิติมโตสหะสันนังกุโรติโสจัสสปะคาสมติงวานังสัพพมาโรกนังมหาปิตติอุปปโนชุติมันโตพิสมากาโมยาสัสสิโสตเถสะอิสราอาคูปันเตกวัติโนเตชันจะมัจจโตอาคาริตุปาริวาริโตเตจะสาเพอภิกันเตสินเทเวสพระมะเกมาราเสนาอภิกมิปัสสะกนัสสะมันติยังเอถาคตถาพัตถารักเขนาพันธมัตุโวสมันตาปรวาริธามวมุโคจินังอิทิตถามหาเสโนกันหาเสนาเปจยีปานิมาตระมหัจจสังตวานาเพระวังยะถาปุสโกเมโคธนายันตุสวิจุโคตาทาโสปยววัติสังโยยังวัสเสตัญจาสาพังอภิญญายาวกิตวานาจักขุมาตาโตมยิสทาสวเกสัสเนตเตมาราเสนาอภิกันตาเตวิชนะภิกขโว เตจะตัมมะครุงสุตวาพุทธาสัสนังวีตาระเคหิปักกมุงเนสังโรปิอินสยุงสัพเพวิสังฆามาพยาติตายาสัสสิโนโมทติสหภูเตหิสัพกาเตชเนสุตาติ บทสวดจุลชัยปกรณ์ นะโมเมโพธเตชัสสหรัตนตยาธัมมิกาเตชะปสิทธิปสีเทวานายาปรเมสุราสิทธิพรหมาจะอินทาจาจตุโลกาคัมภีรคกาสมุทาภูตุงคังคาจะสพรหมาชยประสิทธิภวันตุเต ชัยยชยธรณีธรณีอุทาทิอุทาทีนาทีนาที ชัยยะขคนละตนอะไรไซนิไลไซเสนามิลุราชพนอราชี ชัยยะชคัมภีรโสมพีนาเคนทนาคีปิศาจภูตการี ชัยยะชทุนิมิตาโรคีชัยยะสยสิงคีสุธารมุขชาชัยยะชาบุครุ วรุณะมุขสาตาชัยยะชยะจำปาทินาครากุคันโทก <coughs> ชัยยะชยะคาชคนนาตุรงสุกระภุชงสีหาพยักติปา ชัยยะชยวรุณมุขยาตาชิตาชิตาเสนาริปุระสุตินรดีชัยยะชยสุขาสุขาชีวีชัยยะชยธรณีตาเรธาชาชุชัยยา ชัยยะชยธรณีสานตินสทาชัยยะชยมังกราชลัญญาภวะเค ชัยยะชยวรุณยักเข ชัยยะชยรักขเสสุรักขภูตเตชา ชัยยะชยพรหมเมนทขานาชัยยะชยรัฐาทีราชาชัย ชัยยะชยปัทวิงสัพพังชัยยะชยอรหันตาปเจกพุทธสาวังชัยยะชยมเห มเหสุโรหโรหรินเทวาชัยยะชยพรหมาสุราโค ชัยยะชยนโควิรุณหโควิรูปักโคจันทิมาราวีอินโทจัตเวนะเตโยจกูเวโรวารุโนปิจาอัคคิวายโยจปาจุนโหอุมาโรทตารถโก อัทารสะมหาเทวาสิทธิตาปชาอาทโยอิสิโนสวกาสัพพาชยรามโมภวันตุเต ชยธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปโรจะชัยกังเอเตนะชัยเตเชนะชยโสธีภวันตุเต เอเตนะโพธเตเชนะโหตุเตชัยมังคลัง ชัยโยปิพุทธัสสะสริมโตอายังมารัสสะจปะปิมโตปราชโย อุโคสยมโพธิมันเตปโมทิตาชยตหัมปมคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโต อายังมารัสสะจปะปิมโตปราชโย อุโคสยมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาอินคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโต อายังมารัสสะจปะปิมโตปราชโย อุโคสยมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาเทวคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโต อายังมารัสสะจปะปิมโตปราชโย อุโคสยมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาสุวรรณคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโต อายังมารัสสะจปะปิมโตปราชโย อุโคสยมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาธานคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมารัสสะจปะปิมโตปราชโย อุโคสยมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาธนามเหสิโน จายันโตโพธิยามูเรสักกยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเรอรปาชิตบัลลังเก สีเสปตวิโปคะเร อภิเสเกสภพุทธานังอคปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคารังสุปปาตังสหุติตังสุขุโนสุมุตโตจาสุจิทังพมาจาริสุปทักขินังกายากมังวาจากมังปทักขินังปทักขินังมโนกมังปณิติเตปทักขินาปทักขินานิกัตวานะราพันตัตเตปทักขิเนเตอัฏฐารธาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหทะสหสปิยาติภิสนันตุโพนโตเยเทวาอัสมิงฐาเนอธิคตาทีคายุกาสทาโหตุสุขิตาโหตุสัพพทารักขตุสัพพสัตตานังรักขตุเสนัสสาสนังยากติปัตนาเตสังสัพเพปเรนตุมโนรกายุทธกาเรปวัสสันตุวัสสังวัสสะปรหากาโรคาจุปัทวาเตสังนิวเตตุจัสสะพทากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุ ยะถาอรหัง บทสวดธรรมนิยามสุตตัง เอวัมเมสูตังเอกังสมยังภควาสาวาติยังวิหรติเชตวเนอนาตปิกัสสะอาราเมตตะโคภควาภิกขุอามันเตสีภิกขโวติพระทันเตติเตภิกขุภควโตปัญจโสสุงภควาเอตทะโวจา อุปทาวาภิกขเวตถาคตังอนุปทาวาตถาคตังทิตาวาสธาตุธัมมติตาธัมมาริยามตาสาเพสังขาราอริจาติตังตถาคโตอชัมพุจติอภิสเมติอภุจิตวาอภิเมตวะอจิกติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐาเปติวิวารติวิภัชติอุตานิกโรติ สาเพสังขาราอริจาติอุปทาวาภิกขเวตถาคตังอนุปทาวาตถาคตังทิตวาสธาตุธรรมทิตาธัมมาริยามตาสาเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอชัมพุจติอภิสเมติอภุจิตวาอภิเมตวะอจิกติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐาเปติวิวารติวิภัชติอุตานิกโรติ สาเพสังขาราทุกขาติอุปทาวาภิกขเวตถาคตังอนุปทาวาตถาคตังทิตวาสธาตุธรรมทิตาธัมมาริยมตาสาเพธัมมาอนัตตาติตังตถาโตอชัมพุจติอภิสเมติอภุจิตวาอภิเมตวาจิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐาเปติวิวารติวิภัชติอุตานิกโรติ สัพเพธัมมาอนัตตาติอิทโวจาภควาอัตมนาติภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุนติ บทสวดพระเทกรัตคาถา อติตังนันวคเมยานะปฏิกังเคอนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ยะธาตีตามปะหีนันตังอปตัญจะอนาคตัง สิ่งที่เป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งที่เป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุบัญจโยธัมมัง ตัตถาตัตถาวิปัสสติอสังหีรังอสังกุปังตาวิธานุโพหะเย ผู้ใดเห็นธรรมเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นอย่างแจ่มแจ้ง ไม่งอนแง่นคลอนแคลน เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อาเชวาจิตตมาตาปังโวชรามารานังสุเว ความเพียรเป็นกิจต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นะหิโนสังครันเตนะมหาเสนะมัจจุนา เพราะการประเพียรต่อมุจจรัตซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิง อโหรัตมตันติทัง ตังเวพะเทกรัตโตติ สันโตอจิกเตมุนี มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงแต่เดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจเจกขณะ สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยาก เพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ ไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวเราว่าตนของเรา อาทูวังชีวิตัง ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืน อาวัสสังมายามริตาพัง อันเราจะพึงตายเป็นแท้ ปยปิโนซานังเมชีวิตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะคุติสังเวชอายังกายโยอาจีรังร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นานอาเปตาวิญญาโนข้าพจากวิญญาณ ชุดโทอันขัดทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติจักนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดิน กริงขรังอิวะประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนีละทั้งหาประโยชน์มิได้อนิจจาวัฏสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปชาวะธรรมมีโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปชิตวานิรุชันตีคันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวุปสโมสุโคความขับไปสงบเราทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามารันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มาริงสุจามาริสเรที่ตายแล้วและกำลังจะตายตาเทวหังมาริสามิแล้วก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตถิเมเอตาสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิ ยังกินจิกุสรังกัมมังสัพเพปิปเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุโพนโตเยเทวาอัสมิงทาเนอธิกตาทีคายุกาสทาโหตุสุขิตาโหตุทุขาปมุญจันตุมาตาปิตาสุขิตาโหตุทุขาปมุญจันตุสัพเพยติกาสุขิตาโหตุทุขาปมุญจันตุสัพเพอายติกาสุขิตาโหตุทุขาปมุญจันตุสัพเพปิสาสัพเพยัคฆาสัพเพเปตาสุขิตาโหตุทุขาปมุญจันตุ สัพเพอจุปัสสายาสุขิตาโหตุทุขาปมุญจันตุสัพเพนักขตาสุขิตาโหตุทุขาปมุญจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหตุทุขาปมุญจันตุสัพเพสมัตินังสมิทันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสโตอคันติมยาอิติภควานะโมโพธิสโตอคันติมยาอิติภควานะโมโพธิสโตอคันติมยาอิติภควา ปฏิทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคะเรโพธิคะเรตาหิงตาหิงตาธรรมาทาเนภาวันตุปูชิตาโสทิงกโรเตถาวิหารมันทะเรเทราชมัชชารวกาจภิกขโวสารามิกาธารปฏิอุบาสกาคามาจเทสาริคามาจิสราสัปปานาภูตาสุขิตาภวันตุเตชาราภุชาเยวิจาสัมภวาสังเสตชตาอัทโวปปาติกานิยานิกังธรรมวรังปฏิจเตสาเพปิทุขสากโรนตุสังขายังธาตุจิรังสตังธัมโมธรรมทราจปุคราสร้างโคโหตุสมัคโควาอัฏฐายาจหิตายาจาอัมหิรัคโตสัทธัมโมสัพเพปิธรรมาจาริโนวุติงสัมมาปุเรยามะธัมเมอายปเวทิเตปะสันตโหตุสัพเพปิปนิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังภาเวชชันโตกาเรเทโวปวัสสตุวุติภาวายาสัตตานังสามิทางเนตุเมธานิงมาตาปิตาจาชังนิจังรักขันติปูตะกังเอวังธรรมเมมะราชาโนปาชังรักขันตุสาพทา เทวตาอุโยชนะคาถา ทุขาปตาจนิทุขาพยาปตาจนิพยาโสกปตาจนิโสกาโหนตุสพเพปิปานิโนเอตาวตาจัมเหหิสัมปทังปุญญาสัมปทัง สาเพเทวานุโมทันตุสัพพสิทธิยาทานังททันตุสัทธายะสีรังรักขันตุสัพพทาภาวนาพีรตาโหตุขาชันตุเทวตาคตา สุมังคารคาถาโหตุสาพังสุมังครังราคันตุสาปเทวตาสาภาพุทธานุภาเวนะโสทิโหตุระนันตรังโหตุสาพังสุมังครังราคันตุสาปเทวตาสาภาสัมมานุภาเวนะโสทิโหตุริรันตรังโหตุสาพังสุมังครังราคันตุสาปเทวตาสาภะสังฆานุภาเวนะโสทิโหตุนิรันตรัง สาพีพุทธาภราปตาปัจเจกานันจะยังพระอรหันตานันจะเตเชนารักขังพันธามิสัพพโส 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 สาพีพุทธาภราปตาปัจเจกานันจะยังพระอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสิริทรัพย์สิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิ ตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลาย ผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคล ไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมฤตได้จัดสร้างขึ้น และวัตถุมงคลที่ข้าพเจ้าครอบครองอยู่ ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ สาธุ